TIC Thailand จัดส่งไม่ได้แล้วทำไมไม่ให้บริษัทเอกชนเป็นผู้จัดส่งแทน ในเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนมีนาคม คาดว่ายังไงยังไงก็ยังไม่สามารถจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลได้ เรามาลุ้นอีกทีในช่วงเดือนเมษายนทำไมผมคิดแบบนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ขอพูดในประเด็นแรกก่อนนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ผมเคยคาดการไว้เมื่อประมาณวันที่ 23 ตุลาคมนะผมเคยทำคลิปไว้ว่า แรงงานไทยน่าจะได้เดินทางนะครับกลับไปทำงานที่อิสราเอลแบบถูกต้องตามกฎหมายนะประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับอันนั้นคือเป็นแนวความคิดของผมนะครับ ไม่ได้เอาข้อมูลมาจากที่ใดเลยนะก็คือผมวิเคราะห์ข้อมูลตามที่ ผมคาดการณ์ว่าน่าจะมีการจัดส่งในเดือนกุมภาพันธ์ทำไมผมคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเดือนที่ทางนายจ้างอิสราเอลต้องการแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลค่อนข้างมากนะครับตามสถิติเลยเนาะช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมนะครับเป็นช่วงที่นายจ้างมีความต้องการสูงมากแต่นะครับมันมีเหตุภัยสงครามเกิดขึ้นนะครับผมก็คาดว่าน่าจะหลบไปประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ประกอบกับช่วงสงครามมันก็เลยมาสัก 4-5 เดือนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะ จัดส่งได้นะครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับวันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับก็ยังไม่มีการจัดส่งและไม่มีสัญญาณใดๆเลยนะครับที่ว่าจะมีการจัดส่งในเร็วๆนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปิดตายไปก่อนเลยนะครับ ยังไงก็ไม่มีการจัดส่งอย่างแน่นอนนะครับ 1,000,000% แล้วเดือนมีนาคมจะมีการจัดส่งไหมนะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสน้อยมากครับเพราะว่าถ้าเดือนมีนาคมจะมีการจัดส่งนะครับป่านนี้นะครับวันที่ 21 กุมภาพันธ์ก็ต้องมีการประกาศรอบบินออกมาแล้วนะครับว่า ในเดือนมีนาคมใครจะได้บินบ้างนะครับแต่ยังไม่มีการประกาศล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนไปเมื่อช่วงที่ยังไม่มีเหตุภัยสงครามนะครับเขาก็จะบอกล่วงหน้าสัก 3-4 อาทิตย์ให้คนที่จะบินไปทำงานได้เตรียมตัวนะครับแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเงียบนะครับไม่มีข่าวเรื่องพวกนี้เลยนะครับผมก็เลยคาดว่าเดือนมีนาคมก็ยังไม่สามารถจะจัดส่งได้นะครับคงต้องมาลุ้นอีกทีในช่วงเดือนเมษายนนะครับซึ่งทุกอย่างน่าจะลงตัวนะครับเหตุสงครามก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่อีกนะครับเพราะว่า มันเอาอะไรไม่ได้เลยนะครับทางรัฐบาลอิสราเอลถ้าเขายังไม่ลดลาวาศอกลงเนี่ยโอกาสที่ เหตุของการยุติสงครามเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับหากมีความคืบหน้าหรือว่าได้กระแสข่าวเกี่ยวกับการจัดส่ง แรงงานไทยไปที่อิสราเอลนะครับผมจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับการที่ช่อง Lungnoi บอกว่ามาลุ้นอีกทีเดือนเมษายนนั่นหมายความว่า TIC Thailand ยังจัดส่งอยู่เหรอก็ต้องบอกว่ายังจัดส่งอยู่นะครับตามกระแสข่าวลือที่บอกว่า TIC Thailand ไม่จัดส่งแล้วนะครับต้องบอกว่าไม่เป็นความจริงและล่าสุดทาง TIC Thailand ก็ลงบนหน้าเพจของเขาเองเลยนะว่าตามที่มีการกล่าวถึงในเรื่องการยุติบทบาท ในการดำเนินการโครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางานหรือโครงการ TIC Thailand นะครับ กรมการจัดหางานโดยกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับขอแจ้งว่าสถานการณ์ความไม่สงบในรัฐอิสราเอลทำให้กรมการจัดหางานชะลอการจัดส่งแรงงานไปทำงานในภาคเกษตรในรัฐอิสราเอลแต่โครงการไม่ได้มีการยุติหรือยกเลิกแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อความที่ชัดเจนว่าทาง TIC Thailand ไม่มีการยกเลิกนะครับแล้วก็จากที่ทางช่อง Lungnoi ได้เคยแจ้งไปหลายครั้งนะครับว่าหากเขาจะยกเลิกหรือยุตินะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ก็คือการที่เขาก็ต้องลดจำนวนคนเจ้าหน้าที่ลงนะครับแต่อันนี้ผมไม่เห็นนะครับเขายังทำงานปกติแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังทำการทดสอบระบบจัดส่งใหม่ซึ่งพัฒนาเสร็จเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับมีการพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ในช่วงทดลองการใช้งานแล้วก็แก้ไขหากมีข้อผิดพลาดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมก็ยังได้ยินข่าวการพูดคุยระหว่างทางเจ้าหน้าที่ TIC Thailand กับหน่วยงานพีบ้านะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทางประเทศอิสราเอลนะครับก็มีการพูดคุยกันบ่อยๆอยู่นะครับแล้วในเมื่อ TIC Thailand จัดส่งไม่ได้ทำไมไม่ให้บริษัทเอกชนเป็นผู้จัดส่งแทนล่ะก็ต้องบอกว่านะครับมันจัดส่งไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทจัดหางานหรือ TIC Thailand หากรัฐบาลให้มีการชะลอการจัดส่งยังไงยังไงก็จัดส่งไม่ได้นะครับ ผมจะให้ความรู้นิดนึงนะครับการไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมายมีแค่5วิธีด้วยกันนะครับก็คือมีบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งกรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งก็กรมการจัดหางานก็คือโครงการ TIC Thailand นะครับ3นายจ้างพาลูกจ้างไปทำงานต่างประเทศนะครับ4นายจ้างพาส่งลูกจ้างไปฝึกงานในต่างประเทศนะครับเช่นบริษัทโตโยต้าอาจจะส่งไปทำงานที่อิสราเอลหรือ ส่งไปฝึกงานที่อิสราเอลนะครับส่วนวิธีที่5ก็คือคนงานเดินทางด้วยตัวเองนะครับอันนี้เป็นกรณีที่เป็นตำแหน่ง พ่อครัวแม่ครัวนะครับส่วนมากก็จะเป็นกุ๊กทำอาหารนะครับ ก็ทั้ง5วิธีเดินทางไม่ได้นะครับโดนรัฐบาลสั่งให้ชะลอการเดินทางทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นหลายท่านที่บอกว่าTIC Thailand งุ่มง่ามชักช้านะครับ ติดต่อประสานงานลำบากนะครับหรือมีข้อจำกัดในการส่งคนงานไปทำงานที่อิสราเอลนะครับให้บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งแทนนะครับไม่ได้ครับ ยังไงยังไงก็ต้องมาขออนุญาต กรมการจัดหางานหรือรัฐบาลอยู่ดีในการจัดส่งไปทำงานที่อิสราเอลตอนนี้ของบริษัทจัดหางานจัดส่งเองนะที่เป็นช่างเชื่อมช่างประกอบนะครับก็ไม่สามารถไปได้เหมือนกันนะครับ ผมอธิบายอีกนิดนึงนะครับว่ามันเป็นคนละความหมายกับล่ามนะครับที่เป็นตัวแทนของบริษัทจัดหางานเอกชนที่อิสราเอลนะต้องแยกกันระหว่างบริษัทจัดหางานฝั่งไทยกับบริษัทจัดหางานฝั่งประเทศอิสราเอลนะครับในฝั่งอิสราเอลเขาจะมีล่ามดำเนินการอยู่อันนั้นเขา หางานนะครับผ่านความต้องการของนายจ้างแล้วก็ผ่านบริษัทจัดหางานของอิสราเอลนะครับ เขาก็จะเหมือนติดต่อประสานงานหาคนงานไปทำงาน ที่อิสราเอลแต่วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วกรณีที่ล่ามประสานแรงงานที่อยากไปทำงานที่อิสราเอลเองนะครับ อาจจะต้องเป็นกรณีคนเก่าเท่านั้นนะครับคนที่เคยไปทำงานที่อิสราเอลแล้วนะครับไม่สามารถที่จะมาเอาคนใหม่ไปได้นะครับคนใหม่ต้องผ่านโครงการ TIC Thailand เท่านั้นตาม MOU เนาะที่เขาจัดทำไว้ โอเคมีช่วงหนึ่งแหละที่ทางล่ามนะครับได้รับสมัครคนใหม่ไปนะครับแล้วก็มีหลายท่านได้เดินทางไปทำงาน ที่อิสราเอลแล้วนะครับอันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับมีหลายคนเลยที่เดินทางไปโดยผ่านล่ามเนาะแต่ถามว่าเดินทางวิธีนั้นถูกต้องไหมไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้มาแจ้งการเดินทางด้วยตัวเองนะครับ ที่กรมการจัดหางานเพราะจริงๆแล้วคุณต้องมาแจ้งการเดินทางด้วยนะ แต่ในเมื่อคุณไม่แจ้งมันก็เลยไม่มีข้อมูลนะครับที่กรมจะมีอยู่แล้วเวลาคุณไปตกระกำลำบากโดนนายจ้างเอาเปรียบหรือว่าอะไรก็ตามนะครับทางกรมจะไม่มีข้อมูลของพวกคุณเลยนะครับแล้วมันเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงภัยสงครามสูงเนาะเวลาเกิดการยิงมาแล้วเสียชีวิตมาเนี่ยรับรองหาตัวกันยากเลยละเพราะว่าทุกอย่างกรมการจัดหางานไม่มีข้อมูลอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็จะยิ่งลำบากในการที่ญาติพี่น้องจะติดตามหรือว่าขอความช่วยเหลือจากทางกรมนะครับ ก็แนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ให้ ตัดสินใจให้ดีๆนะครับว่าจะไปหรือไม่ไปมันมีความเสี่ยงสูงพอสมควรอยู่ทีนี้ประเด็นคนใหม่นะตอนนี้ทางล่ามเขาก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาไม่รับคนใหม่แล้วนะครับเขารับเฉพาะคนเก่าเท่านั้นนะครับ หน้าเฟซหน้าไลน์ที่รับอยู่ตอนนี้นะครับทางล่ามเขาก็ออกมาเตือนเองเลยนะครับว่าเขาโดนปลอมเฟซปลอมไลน์อยู่นะครับเขาไม่ได้มีการรับสมัครคนใหม่นะเพราะฉะนั้นใครที่ช่วงนี้กำลังติดต่อประสานงานแล้วจะไปทำงานที่อิสราเอลพึงสำนึกได้ว่าคุณกำลังโดนมิจฉาชีพหลอกลวงแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากเตือนภัยกันทุกคนนะ คนที่ยังไม่เคยไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ให้พึงระวังในเรื่องพวกนี้ด้วย แล้วคุณจะเสียเงินฟรีนะ เพราะว่าโอกาสที่จะได้เงินคืนเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์นะครับ อันนี้ฝากเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับ น่าจะมีความชัดเจนในทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การจัดส่งของ TIC Thailand ที่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมไม่น่ามีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีในช่วงเดือนเมษายนนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือบริษัทจัดหางานเอกชนจะจัดส่งแทน TIC Thailand ได้ไหมก็ไม่สามารถทำได้นะครับ TIC Thailand ก็ยังเป็นผู้จัดส่งอยู่ดีนะครับ แล้วก็กรณีที่เดินทางไปกับล่ามนะครับ ล่ามเขาก็แจ้งไว้ชัดเจนนะครับ ว่าเขาไม่รับคนใหม่แล้วนะครับ คนที่รับอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงเงินเราเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ